สี่ทุ่มนะครับ
พอเริ่มไปหลับได้สักชั่วโมงไปละ
จ้ะ
มันจะเป็นตอนที่ว่ายังไม่หลับอ่ะพอเรา
ยังไม่เป็นยังไม่หลับก็เป็นแล้วเหรอ
ครับ
จะเป็นตอนกลางคืนอย่างเดียว
แต่ตอนกลางคืนอย่างเดียว
เป็นมากี่ปีแล้วเหรอ
สองสามปีแล้วแต่ผมไปหาหมอจิตเวชเขาจัดยาไหมก็ไม่หลับ หลับแล้วหลับแล้วก็จะเคลิ้มเป็นเครือ
เคยไปวิสามัญใครบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
เคยป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่ได้ทำหน้าที่ไป
มีแต่ไปกับเขาทำกันเองครับผมไม่ได้ทำ
ไปสั่งงานเขาเหรอ
ไม่ได้สั่งครับ
คือไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องกับการ
ครับแต่ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันอ๋อ
กินยานอนหลับที่แรงที่สุดของโรงพยาบาลพ่อก็ไม่หลับ
ยังไงก็ไม่หลับเหรอ
กลายเป็นแบบเพ้อ
เพ้อเลยเหรอ
เพ้อกลางคืน
เธอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลยเหรอไม่รู้ไม่รู้กี่วัน
ครับพวก แค่แค่ช่วงคืนสมมติว่าคืนเนี้ย จะมืดแล้วนะผมทานข้าวเรียบร้อยแล้วกินยาพอขึ้นขึ้นนอนปุ๊บ พอใกล้หลับแล้วก็จะเป็นเลย
ก็เลยเป็นเลย
ครับ
เคิมเคิมกำลังแบบกำลังจะเข้าภวังค์ ปุ๊บปั๊บเลยเหรอ
ครับ
และแสดงอาการแบบผิดปกติคนละคนแล้วป่ะ
กระตุก
ก็
มันแบบลุกๆนั่งๆลุกๆนั่งๆแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะเวลานอนอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่ง
นอนแบบว่ากระสับกระส่าย
แล้วพอเวลา เวลาพูดลุกขึ้นมานั่งเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะป่ะหรือเป็นคนแบบว่าเอ้ยเราไม่รู้จักนายอย่างนี้
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะแต่แต่จะนอนแบบว่า
ยัง
กระสับกระส่าย
กระสับกระส่ายแต่เหมือนไม่มีความสุขกับการนอนเลยค่ะ
รู้ รู้ตัวบ้างไม่รู้บ้างแบบนี้ครับ
เข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยยังพอแต่ถ้าประเภทแบบเข้ามาปุ๊บเอ้ยเราไม่รู้จักบ้านนี้ไอ้นี่ไม่ใช่เมียเรา <laughs> ไม่เคยแบบนี้ใช่ไหม
อันอันนั้นเคยเป็นอยู่เคยเป็นมา
เคยเหรอ
พ่อรุ่นที่เขาแบบว่าไอ้เส้นสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบ
อันนั้นคือไม่รู้สึกตัวเลยแบบเพ้อเหมือนหลวงพ่อพูดอะเพ้อแล้วไม่รู้จักใครเลยจะไปอย่างเดียวเดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้ม
อ๋อนั่นมัน อ๋อตอนนั้นเคยเป็นเหรอ
แต่
เคย
เป็นมา
ไอ้
เป็น
แล้วค่ะเป็นมาสองรอบแล้ว
อ๋อ
ไอ้เส้น
แต่ตอนนั้นเป็นด้วยเหตุสาเหตุอะไร
เส้นโลหิตฝอย ตีบครับ
ไม่ไป ไปเครียดไปกินยาไปฉีดยามาเปล่า
ไม่ครับ
แต่ฉีดยาวัคซีนอะไรนะฉีด
ฉีดเหรอกี่เข็ม
วัคซีนในนั่นนะครับวัคซีนไข้หวัด
โควิดอะ
โควิดอะไรเนี่ย
โควิดกี่เข็ม
สองเข็มครับ
นี่คือดี
ฉีดกันทั้งบ้านนะหลวงพ่อ
ฮะฉีดทั้งบ้านเลย
หนู หนูก็ฉีดหนูก็ฉีด
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแล้วเป็นหลังจากฉีดหรือเป็นฉีดเป็นก่อนฉีด
เป็นยังเป็นมาตั้งนานแล้วนอน
เป็นเป็นตั้งนานแล้ว
อ๋อนี่เป็นนานแล้ว
ไอ้เรื่องนอนไม่หลับเนี่ย
เออ
เป็นจนเส้นเลือดในสมอง
เลือดซึมอะ
มันตีบเหรอแล้วมันเหมือนทำงานไม่ได้มาเลยแบบว่าเดี๋ยวช็อตไปจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
เลือดเลือดสูบ เพราะว่า
จำจำไม่ได้เลยว่าเออวันกับคืนนึงที่เขาไม่รู้สึกตัวคือเพ้อไปเรื่อยอ่ะหนูต้องคอยจับคอยนั่นเขาก็จะเดินไปเรื่อยเดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้ม
ใช่
คิดว่าเป็นเรื่องเส้นสมองหรือว่าเป็นผี
เส้นสมองครับ
เพราะว่าหมอตรวจใช่ไหม
ครับ
หนูก็ว่ามีผีด้วย
เธอเธอเหรอ
เหมือนว่าสาเหตุเพราะว่านอนไม่หลับนี่แหละค่ะ
เธอ เธอสันนิษฐานว่ามีผีเหรอ
จ้ะ
เขาเชื่ออย่างนั้นครับ
เพราะว่ากลางคืนพ่อจะเป็นแค่ช่วงกลางคืน
กลางคืนเหรอผีทำงานกลางคืนไงกลางวันนอน
กลางวันไม่เป็น
กลางวันไม่เป็นเขา
มันไม่เป็น
อย่างเงี้ยก็ผีสิ
จะเป็นกลางคืนเขาจะเดินขึ้นเดิน
ก็ผี
นั่นแหละค่ะ
ลงเพ้อ
ผีแน่นอน ผีมันขยันเวลากลางคืนก็แบบมันเขาเรียกอะไร
ถ้า แบบถ้านอนเตียงเดียวกัน
กลางวันเนี่ยไม่เป็นเพราะกลางวันผีหลับ
ไม่เป็น
ครับ
กลางวันเขาจะนอน
อ๋อก็เนี่ยผีผีหลับกลางวันไง แล้วทำงานตอนกลางคืน
กระตุกกระตุกอะไรเงี้ยสารพัดดิ้น
แล้วเขาก็จะ พ่อจะหนาวแล้วก็กระตุกแล้วก็นอนพลิกตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
สันนิษฐานว่าถ้าสมมติว่าจะถูกของเนี่ยถูกใครทำ
ไม่ได้ทราบครับ
คู่ต่อสู้ ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน คนร้าย เจ้านาย คู่แข่งอะไรมีเปล่า
ไม่มี
อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ คือหาตัวไม่เจอเพราะเราไม่มีผลประโยชน์อะไรที่จะได้ไปแข่งกับใครใช่ไหม แล้วก็พูดกันตามภาษาชาวบ้านนะ ผู้หญิงมาหลงรักหรือเปล่า
มีค่ะ
มี
มีค่ะ
เนี่ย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 เป็นสาเหตุนะ อย่าคิดว่า อันนี้ยืนยันเหรอ
ลูกยืนยันแล้ว
รู้เหตุการณ์ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปักปำแต่โดยรวมแล้ว เขาก็ต้องพูดง่ายก็ต้องใช้อะไรที่เป็นการผูกมัด และและเคยมีอาการแบบว่าไม่ชอบหน้าลูกบ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอเค
ยังยังพูดกันรู้เรื่องยังฟังกันอยู่
ไปเลยในครัวมีอะไรมี
แต่พ่อจะคุยกับกับคนในบ้านไม่ค่อยได้นาน
ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องไง
เหมือนว่าจะอารมณ์ร้อนบางทีก็อารมณ์ร้อนอะไร
ใช่เมื่อโดนของพวกนี้นะ
เนี่ยจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
หน้าลูกหน้าเมียนั้น
จะคุยกับแม่ไม่ได้เลย
แบบน่าเบื่อ
ใช่
เขาจะแบบฟังได้ไม่เกิน หนึ่งนาที เพราะผีไม่รู้จักเราไง ผีที่อยู่ในตัวเขาอ่ะเขาไม่รู้จักเราไง แล้วเขาก็สั่ง ไอ้พวกที่ทำนะมันก็สั่งว่าให้เกียรติลูกเกียรติเมียไปแม้กระทั่งบางคนนะลูกมันนิดเดียวเองนะ มันไปเรียนลูกมันก็ไปอนุบาลเมื่อมันไปเรียนสื่อพ่อมันก็ สอนหนังสือทุกวัน ใส่เสื้อผ้าให้ขับรถไปส่งแล้วก็ลูกนะอย่างนี้อย่างนี้นะ พอสามีมาโดนของนะลูกมันวิ่งเข้ามานะ มันบอกว่าไป อย่ามาอยู่ใกล้ ลูกมันก็ตกใจ พ่อไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ทำไมพ่อไล่เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวพ่อเขาไงพ่อเขาเนี่ยถูก ถูกอะไร ถูกสลับไปแล้วหมายความว่าถูกปิดจิตแล้วก็เป็นดวงวิญญาณของพวกผีเข้าไปอยู่อันนี้คือประสบการณ์ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง <laughs> แล้วให้คะแนนตัวเองซิว่าไม่โดนผีกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> ให้ต้องให้เขาคะแนนตัวเองก่อน ห้าสิบห้าสิบยังตอนนี้
ครับครับ
ก็แสดงว่าถือว่าถือว่ายังใช้ได้บางคนนะผีบอกว่า no ฉันไม่มีฉันไม่เป็น อันนี้ก็แสดงว่าผีมันผีมันปกปิดข้อมูลอันนี้เรารู้สึกว่ามันผิดปกติเกินไปเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างอื่นไม่เป็นไรครับแค่นอนไม่หลับอย่างเดียว
นอนไม่หลับใช่ไหมมันนั่นแหละผีไม่ให้เรานอนหรอก นะโมตัสสะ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 อิมังสันตัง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 ผู้ตนใดๆที่เขาเทศบำเพ็ญมาบารมีได้สะสมมาบำเพ็ญบุญในความพลังยิ่งใหญ่พระเจ้าขอ อิมังสันตัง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  ในประมาณเมตตาแผ่เมตตาเมตตาพลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังอันใหญ่พลังช่วยเหลือพลังปลดปล่อยวิญญาณให้ออกจากร่างนี้ให้ออกจากคุณไสยจากมนุษย์ออกไปเป็นสิ่งเดิม มันนั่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 น อิติเป็นสายมันดาวดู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 โสเตมาดินคุณโดยตาทันติเดกัมปัญญาดาสิเดเดเดวุอินตาเดจิโตยทังปันตุตังมันเจนมันเจนมันตุมามามาสิรุตุมันเจนตุติมันตากุมันตุปะมันตุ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 ปะตุมันตุตุตาตุตาวะมุตุตังมันตุตุตุมันตุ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 มันตุตุโสอิอิโสตังมันตุอิ นะโมพุทธายะนุนะโมมันตุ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 นะ สมุหานิยสมุนาติโตตมันตุเอวะอินิกมุตุมุตุมุตุนะโมพุทธายะ อ่าลองดื่มไป ครึ่งขวด เดี๋ยวถ้าผีมัน
ออกไปเลยถุงอะ
ดื่มไปครึ่งขวดเลย เดี๋ยวดูหน้าถ้าหรือหน้าใสขึ้นแสดงว่าผีมัน ผีเริ่มจะรีบหนีเหรอจะมี เขาไม่กระโดดใส่เธอหรอก เอาวางกินเอาวางนั่นแหละไว้กินเอาไว้กลับบ้านกินเลยเนี่ย แล้วเจ็บขาด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ไม่เจ็บครับ
ขาไม่เจ็บใช่ไหม ไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีอะไรผิดปกติครับ
ขาแข้งปกติทุกอย่าง
ครับ มีอาการที่ว่านอนไม่หลับแล้วคอยเพ้อ
แค่ตอนที่เราเข้าภวังค์เนี่ยตอนที่จิตเราอ่อนแอเนี่ย เราจะเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราตื่นไปปกตินี้ผีก็ไม่มีพลังใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ธรรมดาครับ
ปกติใช่ไหม
ปกติครับ
อ่าอย่างนี้แสดงว่า ผีอาจจะ รับคลื่นแล้วเอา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 เท้ามันเนี่ย ไม่เป็นมากี่วันแล้ว
เป็นทุกวัน
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เหรอทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เหรอ
นอนไม่หลับทุกวัน
เหรอ
เจ็บเจ็บ
มีผีอยู่ไงถึงเจ็บ
เพราะหลวงพ่อไม่ได้กดอะไรนะหลวงพ่อแค่วางไว้ปลายนิ้ว
เธอเอาขาเธอมาเดี๋ยว จะได้รู้ว่าเจ็บป่ะมาไม่ได้
ทดสอบ
จะได้ เจ็บป่ะ เจ็บไม่เจ็บ
อะไร
หรือมีผีเขาเหมือนกัน ไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บ
เพราะว่าปลายมีดมันไม่ได้แหลมนะปลายมีดมัน
พอทนหรือไม่
ก็ก็พอทนได้
ทู่ๆ
เจ็บไม่เจ็บ
ก็
มีอาการเหมือนกันเหรอ
ก็มีเจ็บนิดหน่อย
เอามือแบบแบบ เจ็บไม่เจ็บ เจ็บไม่เจ็บ แต่นี่เจ็บกว่าเหรอ เจ็บกว่าเหรอ
ก็ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บใช่ไหม ไม่น่าจะออกอาการแบบนี้ใช่ไหม อาการแบบนี้
แต่นี่ออกการชักขาออก
อันนี้อาการแบบรุนแรงใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากระตุกอ่ะ ผีมันรู้สึกมันไม่ไหว
เจ็บ
อาวิญญาณเอ้ย
เอาไม่เป็นเป็น
เอาไงดีวิญญาณ
มันเจ็บ
ปั่นเท้ามันไม่ได้
เจ็บเลยเหรอ
เจ็บมากครับ
เจ็บแบบ
ครับทนไม่ไหวครับ
เหล็กแหลมแทงเข้าไปเลยป่ะ
ครับ
มันมีผีอยู่ในนี้แหละ
ปลายประสาท
ไม่ไหวมันเจ็บ
เจ็บมากเหรอ
เจ็บมาก
เจ็บมากเลยเหรอเธอไปนิดหนึ่ง เอานั่งแบบเอาขายันอย่างนี้ได้ไหม เข้ามาเลย
เอาถุงเท้าออก
เออเออเดี๋ยวถอดรองเท้ายิงเจ็บใหญ่เลย
อืมเจ็บเจ็บมาก โอ้ยไม่ไหวแล้วหลวงพ่อ
ผีมันเจ็บอ่ะ
แทงเข้าขึ้นหัวใจ
โอ้ยพอ ไม่ไหวแล้ว มันเจ็บไอ้นั่นแหละเจ็บขั้น
เอาแบมือมาแบมือมา
คล้ายๆมีดแทงเข้าไปในเนื้อ
เออ
แบมือมาเจ็บป่ะ
อันนี้พอทนได้ครับ
มันก็ไม่น่าจะเจ็บมากมายไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ก็เจ็บพอทนได้
อันนี้ไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่ไหวเลย
นี่ก็มีผีด้วยนะเนี่ย
บางคนแทงจนมันพานบางคนแทง
พ่อไปใกล้ๆหลวงพ่อหน่อยสิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บละ
เจ็บ
ผี ผีหลายตัวแล้วเนี่ย
สั่น
สัตว์มันเจ็บ
มีอยู่ทุกส่วนของร่างกาย
เจ็บไอ้นั่น เจ็บไม่ไม่ใครเหล็กแหลมแทงอ่ะ
เหมือนเหมือนรีบแหลนแทงเข้าไปเลย
ครับ
ต้องทน
เจ็บมาก
ต้องทน
โอ้โหมันทนไม่ไหวอะ
บางคนเจ็บเหมือนเหมือนเหล็กร้อนแทง
ยังไงก็ทนไม่ไหว
เพราะว่ามันเดี๋ยวก็หายไง
เออแค่นี้หลวงพ่อ
มีผีเยอะมีผีเยอะ
แค่นี้หลวงพ่อทำหายแล้วนะ
เขาบางคนก็แทงทุกวันหลวงพ่อ
แทงทุกวันเลย
แทงจนหายฮะ ดิ้นพานพานอ่ะต้องจับกดไว้อ่ะ
ไม่เอาอะไรนะ
นี่มือสั่น
ยังสั่นอยู่
ทำ มือนั่นแหละมือก็ได้เอามือก็
ยังสั่นสั่นอยู่
ก็เถอะเข้าไปใกล้ๆดิ
จะได้หาย
เออหายหายหายแล้วหลวงพ่อทำให้หายแล้วเจ็บไม่ไหวอะ
ทนหน่อย
หายัง
หายครับ
เอาฟังเลย
แบมือ
แบมือนะ
ทำไม่สั่น
มันกลัว
มันเจ็บ มันกลัว
มันกลัวสิ
พ่อไม่ได้กลัวแล้วข้างในมันกลัว ก็นั่นเนี่ยตอนวันเขาพักไงมันคนละโลกกันพอหลังจากเที่ยงคืนไปอ่ะมันจะเป็นโลกอีกอีกโลกหนึ่ง
มันหนีมันหนีมันหนีไปที่เท้าอ่ะ เบาอย่างตรงนี้
เบาแล้วครับ
มันหนีไปที่เท้าเพราะมันรู้ว่า อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย หนี เท้ามา นอนไอ้ที่ไอ้ สักษะวิชรุดังเวทเวทวุดังยเวสวุดังนันสังฆตุ
โอ้พ่อพ่อเบาไปนะ
แล้วก็
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้แม่งกินเถอะ ไม่เอาด้วยแล้ว หลวงพ่อเนี่ยผมก็ว่ามันดีแล้วล่ะ ครับ
ไม่สู้
มันโอ้ไม่ได้แล้ว
ข้างนึงอีกข้างนึงเนี่ย
เจ็บ
แม่ก็เมื่อกี้เจ็บกับหน่อยเนี่ยให้แม่เขา
พ่อช่วยรักษา
แม่ชีอ่ะ
เออจะพ่อจะแม่
ในท้อง
ด้วยกันทีละคน
เรารักษาเราอยู่แล้ว
ทีละลายทีละลาย
ไม่ยอม
ใช่พี่
แน่ใจเหรอจะให้มันอยู่อ่ะ
ปล่อยมันงั้นนะครับ เจ็บสู้สู้เจ็บไม่ไหวครับ
ไม่
เรือมันทะลุทะลวงเข้าไปเหรอ
ครับเจ็บไอ้เจ็บแบบมีดปลายแหลมไอ้
มีไป
แทงเข้าไป
เหล็ก
แรงแค่
ในเนื้อ
แทงเข้าไปในเนื้อครับ
เหมือนอะไรบาดเข้าไปในเนื้อกล้ามเนื้อจ้วกเข้าไป
นั่นน่ะมันเจ็บเจ็บมาก
ไอ้คนที่โดนจิ้มทุกวันมันไม่อยู่นะจะให้พ่อ
พ่อรักษาในท้องรู้สึกว่าจะ
พ่อดูนะแบบ มันร้องแบบ
ขับถ่ายไม่ค่อยสะดวก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไงสรุป
หลวงพ่อมาการเทศดีก่อน
อะไรนะครับ
อ๋อนี่ยังไม่แล้ว
สรุปจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
ครับพอพอแล้วครับ หลวงปู่ก็คงช่วยเยอะๆแล้วครับเนี่ย
ไม่เยอะไม่ได้ไปไหน
มันไม่ออก
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีพลังจิตแล้วก็มาเกลียร์กันใหม่
ครับผม
ตอนนี้มันมันอยู่กันมานานผีอ่ะ อยู่เป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่
แทงผีคนเจ็บแทงคนผีเจ็บนั่นแหละมันจะแบบไม่เป็นหนึ่งเดียวกันหน้าขาวขึ้นหน่อยวะ
ก็ดีกว่าเก่าหน่อยต้องหน้าผาก
นิดหน่อย
เออสว่างขึ้นนิดนึง
สว่าง
ตะกี้หน้าดำ
ใสขึ้นหน่อย
เอาไงตัดสินใจใหม่ไหม
ครับไม่นะครับ
อานุนไปกินเยอะๆไปกินทุกวัน
ครับผม
มันจะได้แบบค่อยๆล้างๆไป
กินไปก่อนเลยกินแล้วกินให้หมดเลย
แล้วแล้วพี่เขาเป็นไตด้วยนะพ่อ
เป็นโรคไตเหรอ
เออฟอกไต
จำกัดน้ำนะ
เออ
ฟอกไตก็กินแต่น้ำมนต์อย่างเดียว
น้ำมนต์เดียว
เพราะว่าผีมันไปเกาะ ทุกอวัยวะ ตอนต้นจับมือ ก็เจ็บใช่ไหม
เจ็บ เจ็บพอทนได้
จี้ตรงไหนก็เจ็บจี้ตรงไหนก็เจ็บ
เนี่ยอันนี้ทนไม่ได้เลยนะ
ทนไม่ได้เลยถ้าแรงแทงทะลุแบบแทงแบบคว้าคว้านเลยเหรอ
ครับ
ผีผีอยู่ เอากินน้ำมนต์ไปเยอะๆเดี๋ยวก็มาเองใหม่ตามนี้
ครับ
อ่าเรียบร้อยมีอะไรลูก
ที่เป็นในท้องรู้สึกขับถ่าย
เธอเป็นโรคอะไร
ขับ